ปัญหาหนี้ครัวเรือนในบ้านเรา สิบห้า ล้านล้านบาท แล้วปรากฏว่าในบรรดาหนี้ครัวเรือนนี้ มีหนี้ของกองทุนกยศรวมอยู่ด้วย กยศในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่ามียอดในการไปกู้เงินเกือบๆจะ ห้าหมื่น ล้านบาท แต่ปรากฏว่าการชำระคืนของคนที่ไปกู้ยืมเนี่ยมีอัตราน้อยมากครับ มีแนวโน้มว่าจะทำให้เกิดหนี้เสียหรือว่าหนี้ เอ็น พี แอล เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เลยหาทางที่มีการแก้ปัญหามูลหนี้ที่เกิดขึ้นกับกยศ เพราะหนี้ของกยศนี่แหละครับทำให้มูลหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะหนี้ในครัวเรือน ถ้าแก้ไม่ได้ โอกาสที่จะมีการปรับลดหนี้ครัวเรือนก็คงเป็นไปได้ยาก นั่นเป็นเพราะว่าหนี้ครัวเรือนที่พวกเราเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เอาง่ายๆเลยหนี้สหกรณ์ต่างๆเนี่ย เก้าจุดสี่ แสนล้าน อันดับต้นๆของหนี้ครัวเรือนในประเทศไทย รองลงมาเป็นหนี้ประกันศึกษาครับคุณผู้ชม สี่จุดหก หมื่นล้านบาท ตามมาด้วยหนี้สินเชื่อรถยนต์ สองจุดสาม หมื่นล้านบาท ถามว่าทำไมหนี้เพื่อการศึกษามันเป็นสูงอ่ะ แล้วก็ส่งผลให้หนี้ครัวเรือนมันสูงตามขึ้นมาด้วย นั่นเป็นเพราะว่าในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมากับนโยบายกองทุนเพื่อการศึกษาให้คนที่มีรายได้น้อย ไปกู้ยืมเงินมาเพื่อที่จะเล่าเรียนปรากฏว่ามียอดของการกู้เงินเนี่ย สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท ทั่วประเทศมูลหนี้คนมีหนี้นะครับ หกจุดเจ็ด ล้านคน เกือบๆจะ เจ็ด ล้านคนนะครับคุณผู้ชม แล้วกู้ระหว่างการศึกษาล้านสามแสนคน อยู่ระหว่างผ่อนชำระ สามจุดห้า ทำไมมันน้อยจังอ่ะ เมื่อเทียบกับคนกู้ไป แล้วมีภาระหนี้หมุนเวียน ตรงนี้แหละต้องขีดเส้นใต้เลย ภาระหนี้หมุนเวียน สี่แสนล้านบาท ปรากฏว่าเงินที่ต้องเอามาหมุนเวียน ให้น้องๆได้กู้ยืมเอาไปใช้ มันไม่ถึงอะครับ แล้วมียอดหนี้เฉลี่ยเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อคน เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละรัฐบาลก็เลยมีแนวทางที่มีการปลดหนี้กยศให้สำหรับคนเป็นหนี้ เอาละสำหรับใครที่มีวินัยในการชำระเนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่คนที่เรียนจบไปแล้ว สาม ปีไปทำงานแต่ไม่ผ่อนชำระ รัฐบาลก็จะมีการปรับลำดับการผ่อนชำระหนี้แบบนี้ ฟังให้ดีนะ เดิมเนี่ยก็จะมีการตัดเบี้ยปรับตามด้วยดอกเบี้ยและเงินต้น แต่แนวทางใหม่เนี่ยเขาจะมีการปรับก็คือ ปรับเป็นเงินต้น ดอกเบี้ย แล้วก็เบี้ยปรับก็คือสวนทางกัน เพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสที่จะมีการชำระได้ง่ายขึ้น แล้วก็ลดต้นได้ง่ายขึ้น ขณะเดียวกันลดเบี้ยปรับนะ จากเดิมเบี้ยปรับอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า แต่แนวทางใหม่เนี่ยก็จะเหลือแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห่างกันลิบลับเลย เพราะฉะนั้นได้ฟังแล้วเตรียมตัวไปจ่ายนะ เพื่อที่น้องๆเนี่ยเขาจะได้มีเงินเอามาใช้ แล้วก็กองทุนทุกบาททุกสตางค์เนี่ยถูกนำไปตัดเงินต้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ ปลดหนี้ตามพรบกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา ซึ่งมีการปรับแก้ไขใหม่เอาเป็นปีล่าสุด มาดูนะครับ ปีล่าสุดที่รัฐบาลจะเอามาบังคับใช้เนี่ยก็จะใช้ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไป ก็อ่ะเมื่อเทียบกันระหว่างปี หกสิบ กับปี หกสิบหก เนี่ย ปี หกสิบหก ดอกเบี้ยไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ แต่ที่ผ่านมาก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วเบี้ยปรับเนี่ยอย่างที่บอกไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเตรียมไปชำระนะหลักเกณฑ์ในการกู้ยืมคือสำคัญคือไม่ต้องมีคนค้ำประกันก็ได้เพื่อที่จะลดภาระสำหรับคนที่ไปค้ำประกันจะต้องไม่ถูกฟ้องตามไปด้วยครับและที่สำคัญลำดับการหักเงินชำระหนี้อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ก็คือเอาเงินต้นดอกเบี้ยแล้วก็เบี้ยปรับที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มจากเบี้ยปรับดอกเบี้ยแล้วก็เงินต้นก็ไม่สามารถที่จะชำระเงินได้แล้วที่สำคัญครับที่ผ่านมาเนี่ยมีการผ่อนรายปีแต่หลังจากนี้เป็นรายเดือนรายไตรมาสหรือรายปีก็ได้แล้วใครที่เป็นหนี้สามารถจะปรับโครงสร้างหนี้ได้ด้วยเพื่อคุณจะมีความสามารถในการชำระหนี้การปรับโครงสร้างชำระหนี้จะทำอย่างไร เอาดูตอนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนทั้งถูกฟ้องถูกบังคับคดีจำนวนมากเลยเป็นล้านรายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอปรับโครงสร้างหนี้ได้สามารถที่ไปลงทะเบียนได้นะครับแล้วช่วยผู้ค้ำประกันสองล้านคนสองล้านคนค้ำประกันทุกคนเดือดร้อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะหลุดจากความผิดในการรับผิดชอบด้วยหลังจากที่จะมีนโยบายในการแก้ไขปัญหากองทุนกู้ยืมผู้กู้ผู้ค้ำประกันได้ประโยชน์กี่คนล่ะ ห้าถึงหก ล้านคนแล้วชะลอการฟ้องลูกหนี้รายใหม่ไม่น่าเชื่อนะลูกหนี้รายใหม่เนี่ยล้านคนหลังจากเรียนจบไปแล้วสามปีแต่ไม่สามารถเอาเงินมาชำระได้ตอนนี้อยู่ระหว่างการฟ้องร้องเป็นล้านคนเลยนะรัฐบาลจะมีการชะลอแล้วก็ชะลอบังคับคดีถามว่าหลังจากนี้ถ้าเราไม่มีเงินมาชำระทำยังไงล่ะก็ไปลงทะเบียนมีการทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ใหม่แล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยลูกหนี้ก็จะมีการแจ้งไปยังลูกหนี้มาทำสัญญาภายในต้นปีหน้าพอมกราคมปีหน้าปั๊บสัญญาก็คือว่าจะเริ่มทำสัญญาใหม่วันละ หนึ่งพัน คนเฉลี่ยแล้วเดือนละ สามหมื่น คนครับแถมยังเปิดจุดบริการต่างจังหวัดที่ไหนบ้างเชียงใหม่พิษณุโลกนครราชสีมาสงขลาภูเก็ตเพราะฉะนั้นใครที่เป็นลูกหนี้กองทุนกยศ เตรียมไว้นะครับถ้าใครยังไม่สามารถที่จะหักมาชำระหนี้เงินกู้ได้เตรียมตัวไว้เลยแล้วถ้าไม่ได้คุณก็ต้องเข้าสู่โครงการที่จะมีการเกี่ยวข้องกับการแก้ไขชำระหนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นนโยบายที่รัฐบาลเนี่ยเอามาเพื่อที่จะปลดภาระหนี้ให้กับคนไทยประมาณเจ็ดล้านคนแต่ที่สำคัญกู้แล้วต้องมีวินัยในการชำระคืนสงสารน้องๆที่เขารอใช้เงินทุนหมุนเวียนอยู่นะครับ